สี่งวดซ้อนแล้ว งวดนี้เป็นงวดที่ห้าใครอยากได้โทรมา เบิ่งดวงแล้วปั๊บคาบเลขให้พร้อมเด้อผู้ใดเบิ่งผู้นั้นได้ผู้ใดบ่เบิ่งบ่ได้เลข งวดที่แล้วข้างบนออกอะไร สี่หนึ่งงวดที่แล้ว แม่นบ่งวดที่แล้วสี่หนึ่งงวดหน้าอยู่ในนี่นี่เบอร์โทรบอกลูกค้าบอกแอดมินไป เบิ่งดวงพ่อหมายเลขนำ ไปจากเมื่อนี้เมื่อสินโทรมาหาอาจารย์นี่เบอร์โทรเด้อ ถึงแล้วทำบุญน้ำอาจารย์นะ นี่เบอร์โทรโทรมาเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้ เอาเดือนนี้ มีกี่วัน สามสิบเอ็ดวันมันบ่เดือนนี้ เดือนนี้เดือนสำคัญเดือนของวันแม่เด้อ สามสิบเอ็ดวัน งวดที่แล้วสองตัวล่างออกอะไรงวดที่แล้วข้างล่าง สี่หกมันว่างวดที่แล้วข้างล่างสี่หก ใครจะได้งวดหน้ามา ขอกับลูกไก่ ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามาลืม วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันนี้วันที่สิบเอ็ด แม่นว่าสิบเอ็ดว่าเมื่อไหร่
แต่ลุกไม่ไหว นั่งก็โอยลุกก็โอยมือกำไม่เข้า
เบิ่งดวงแล้วให้เลขพร้อมเด้อ
ปวดต้นคอ กำลังปวดอยู่
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เรามีพนักงานคอยบริการ
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเด้อประเทศไทยเด้อ
ฟรีเลยนะคะเวลาทาน้ำมันนาคทิพย์มันจะรู้สึกร้อนๆเพราะน้ำมันนาคทิพย์มีส่วนผสมของ น้ำมันกระเทียมน้ำมันกระเทียม
ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม งวดที่แล้วข้างบนออกอะไร สี่หนึ่งงวดที่แล้วเด้อ
ปวดเมื่อย
งวดที่แล้วสี่หนึ่ง
เบาบางลงร่างกายก็จะโปร่งโล่งเบาลงไปเรื่อยๆเชิญเลยนะคะไม่ผิดหวังบางคนปวด
วันปิยะวันที่เท่าไหร่
ขาไม่มีกำลัง
หนึ่งมาวันปิยะมหาราช
ถ้าจะล้มต้องระวังอย่า
วันปิยะที่ยี่สิบเด้อ
เดินล้มกับผู้ใหญ่เดินล้มไม่เหมือนกันนะคะเด็กเดินล้มเจ็บนิดเดียวก็ลุกขึ้นได้ผู้ใหญ่เดินล้มเจ็บเป็นปี บางคนโชคร้ายไปล้ม
ปีนี้พศเท่าไหร่
ก็มี ถ้าปวดหัวเข่ากำลังปวดอยู่ขอให้ท่าน
ไปได้โทรมาเด้อ
ไม่ต้องเกรงใจน้ำมันนาคทิพย์เราให้ท่านทากันฟรีพี่น้องจะเดินสบายเพื่อนพ่อค้าแม่ขายบางคนทำงานหนักทำงานเกินเวลา
ประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกคนที่เท่าไหร่
ทำให้เส้นมันยืด เอ็นมัน
ถึงมาอีก
ลุก
แมันบ่เย่คนที่ยี่สิบเก้าว่าประยุทธ์
มาทาน้ำมันนาคทิพย์ทาแล้วขยี้เบาๆให้ทั่วบริเวณที่ปวดนวดตามเบาๆอย่าไปนั่งดูยืนดู นั่งดูยืนดู
มีอยู่สิบ
ไม่หายนะคะ
ลบออกสามเหลือเท่าไหร่สิบลบสาม
มาลองทาน้ำมันนาคทิพย์กันทุกคนเพื่อสุขภาพที่สมบูรณ์และร่างกายที่แข็งแรงเอาโรคร้ายมาทิ้งไว้ตรงนี้
จากเหมือนตัวใครหน่อยแต่นี่ บวกเลขลบเลขคาบเลขเป็นหมดตัวอย่าง
นำสุขภาพที่ดีไปฝากลูกหลานกันนะคะ
ออกทีวีมาโด่งดังทั่วประเทศได้แล้ว
ปวดตรงไหน หักตรงไหนยอกตรงไหนทาตรงไหนเชิญแวะมาทาน้ำมัน
งวดที่แล้ว สองตัวล่างออกอะไรงวดที่แล้วข้างล่าง
ดีจริงๆค่ะบางคนเป็นมือชา
สี่หกมันว่างวดที่แล้ว
เท้าชาเส้นเลือดอุดตัน
สี่หก
ไขมันเยอะ
อยากได้งวดนี้ก็นั่งลงเด้อ
ลมไหลเวียนไม่สะดวกชาตามมือตามเท้าบางคนชาจนบีบไม่เจ็บแขนขาชา
งวดที่แล้วข้างบนออกอะไร
หมดความรู้สึก ของก็หลุดจากมือโดยไม่รู้ตัว
สี่หนึ่งมันว่างวดที่แล้วงวดสิมาอยู่นี่
โรคมือชา ถ้าเป็นแล้วอย่าปล่อยไว้นานจนเกินไป
อยากเบิ้นี่ยับมาใกล้เบิ้งดวงให้พร้อมแล้ว
จะรักษา
ซ้ายสิได้เป็นนายกบ่เมียสิได้ป๋าบ่ผัวสิได้อีกบ่เบิ้งได้หมดทุกอย่าง
ต้องตัด
งวดสิมาอยู่ในนี้ ยับมาใกล้ครับบ่ต้องมาซีเรียสยับมาใกล้แล้วเบิ้งดวงให้แล้ว
ไม่ไหว
นี่
โรคพวกนี้
งวดสิฮอดอยู่นี่
ทีละน้อย
ซื้อเป็นบ่เลขซื้อเป็นมาขอเขาเขาจะคาบเลขให้มา
ทาแล้วจะมีความรู้สึก
เบิ้งดวงแล้วให้เลขพร้อม
ปวดหลังปวด
ปีนี้สิมีโชคมีลาภบ่
ปวดหัวเข่า
เบิ่งได้หมดทุกอย่าง
ทาแล้วเดินสบายปวดต้นคอเจ็บสันหลัง กระดูกทับ
ของกินไม่กินมันเน่าของเก่าไม่เล่ามันลืม
ข้อแขนขา ข้อมือข้อเท้าเชิญแวะมาทาน้ำมันนาคทิพย์
มีตังห้าร้อยบาท
ทาแล้วดีจริงๆแต่ไม่ใช่ทาครั้งเดียวแล้วหายเลยนะคะ
ซื้อลอตเตอรี่ไปสามร้อย ตังห้าร้อยเหลือเท่าไหร่ เอามา
การทาน้ำมันนาคทิพย์ต้องทากันอย่างต่อเนื่องถ้าทาต่อเนื่องอาการปวดที่ต่างๆตัวของท่านจะทุเลาเบาบางจางหายลงไปในที่สุดกรรมกรกรรมาชีพทำไร่ทำสวนทำนาทำงานหนักจนเกินไปก็อยากให้มาทากันแล้วมันดีจริงๆค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนบ้าน
มา เก่งบ่เก่งก็นักเรียน ธรรมดาทั่วไป ฟัง